สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอแนวทางในการจัดสอบออนไลน์นะครับ โดยที่ในส่วนของการจัดสอบเนี่ยจะเน้นสำหรับข้อสอบอัตนัย แล้ววิธีในการจัดสอบเนี่ยเราจะจัดสอบเป็นข้อๆ เพราะถ้าจัดสอบหลายข้อเนี่ยเราจะควบคุมค่อนข้างยากนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้เห็นหน้านักศึกษาขณะสอบด้วยนะครับ จะได้รู้ว่านั่งสอบอยู่จริงทำจริงอยู่หรือเปล่านะครับ ตรวจสอบได้ในเบื้องต้นเนี่ยก็ใช้พวก video conference ต่างๆ พวก Zoom นะครับ WebEx ช่วยก็ได้นะครับ ให้นักศึกษาเปิดกล้องขึ้นมา สำหรับตัวซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันหลักที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ Google Doc นะครับ แล้วก็ Google Drawing นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวแอปพลิเคชันพื้นฐาน ซึ่งเชื่อว่านักศึกษาและอาจารย์เนี่ยพอจะใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างไรเดี๋ยวผมลองสาธิตเพื่อให้เห็นภาพอีกทีนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมผมถึงเลือกใช้ Google Doc พื้นฐานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ สมมุติเราให้นักศึกษานะครับเข้านะครับ doc dot google dot com slash document อันนี้คือเป็นลักษณะที่ใช้ document ก่อน ลักษณะนี้ก็คือให้นักศึกษาพิมพ์คำตอบนะครับ อาจารย์ก็ตรวจสอบ ในกรณีแบบนี้เริ่มต้นเนี่ยก่อนที่เราจะบอกคำถามนะครับ ให้กับนักศึกษาเนี่ยให้นักศึกษาสร้างตัวเอกสารว่างๆก่อนนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อของ document เนี่ยอาจจะเป็นชื่อนามสกุลนะครับ ของนักศึกษา รหัสนักศึกษานะครับ ลงไปเป็นชื่อไฟล์ จากนั้นก็ปล่อย document ว่างๆก่อน เหมือนเตรียมกระดาษคำตอบ สิ่งสำคัญคือเราต้องให้นักศึกษานะครับ แชร์ไฟล์นี้ แล้ววิธีในการแชร์นะครับ ขอให้แชร์แบบที่ edit ได้ ใช้วิธีนี้ดีกว่าครับ shareable link ตรงนี้ แชร์ลิงก์ให้อาจารย์นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น can edit อ่า จากนั้นเนี่ยพอเป็น can edit ได้ลิงก์ปั๊บกด copy link แล้วก็ส่งให้อาจารย์เป็นรายบุคคลนะครับ อาจารย์ก็รวบรวมลิงก์ของนักศึกษาทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอามาไล่เปิดไว้ครับ จะสุ่มดูนักศึกษาคนไหนอย่างไรเนี่ยก็เปิดเอาไว้ เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เราเห็นกระดาษคำตอบของนักศึกษาคนนี้แล้ว เราก็เปิดทิ้งไว้หลาย ๆ หน้าต่างนะครับ คือถ้าเป็นไปได้คืออาจารย์น่าจะต้องมีอย่างน้อย สอง จอจะได้มีพื้นที่เพียงพอที่จะมอนิเตอร์ภาพรวมได้ จากนั้นนะครับ เราก็แจ้งคำถามนะครับ บอกคำถามกับนักศึกษา แล้วก็ให้นักศึกษาเริ่มทำ พอนักศึกษาทำเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดู สมมติว่านักศึกษากำลังตอบคำถาม เห็นไหมครับ เวลานักศึกษาพิมพ์อะไรเนี่ยทางฝั่งอาจารย์ก็จะเห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ให้นักศึกษาเนี่ยพิมพ์นะคำตอบ นะครับ นักศึกษาจะแก้ไขนะครับ ลบ อ่ะ ไม่เอาละ ก็ลบ หรือถ้าอยู่ดีนักศึกษาเกิด Copy นะครับ มาวาง เราก็จะเห็นว่าอยู่ดีมันทำไมโผล่มาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรามอนิเตอร์วิธีการทำข้อสอบของนักศึกษาได้ แล้วก็เป็นร่องรอยนะครับ ให้อาจารย์เนี่ยมีกระดาษคำตอบแบบออนไลน์นะครับ คราวนี้เมื่อหมดเวลาทำอย่างไร เราห้ามให้นักศึกษาหยุดทำไม่ได้ แต่ว่าตัว Google นะครับ ถ้าเราแชร์แบบที่ให้อาจารย์ edit ได้เนี่ย ฝั่งอาจารย์เองเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบตัว history ได้ แต่ว่าอาจารย์ต้อง sign in ก่อน เดี๋ยวผมขอ sign in นิดนึงนะครับ อ่าพออาจารย์ sign in เข้ามาปั๊บเนี่ย ไอตัวฟังก์ชันไหนที่มันเปิดไม่ได้ก็จะเริ่มเห็นแล้ว version history อย่างเช่นอันนี้นะครับ เราก็สามารถ see version history ได้ พอกดเข้ามาก็จะเห็นว่า อ๋อ นักศึกษาพิมพ์อะไรมาบ้าง ในตอนเวลาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีเนี่ยรายละเอียดให้เราสามารถดูได้นะครับกำหนดหรืออะไรตรงนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาเขียนมาเยอะเท่าไหร่เราย้อนกลับไปดูตามช่วงเวลาได้ หมดเวลาตอนไหนเราก็จะเห็นว่าเวอร์ชันสุดท้ายที่เด็กทำเสร็จคือมีเท่าไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือวิธีการดูอย่างหนึ่ง ต่อมามันยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือตัวเมนูนี้ครับ Tools นะครับ แล้วก็ Compare Document เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับ ผมเตรียม Document เอาไว้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ ผมขอเปิดเองนะครับด้วย Account ของผม สมมุติว่าเรามี Document แล้วเรา add Document ของเด็กเข้าไปไว้ใน Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างผมจะมีเตรียมไว้แล้วไฟล์เนี่ยมีบทที่หนึ่งเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสอง ผมอาจจะลองเปิดเวอร์ชันสองนะครับ สมมติว่าอันนี้คือกระดาษคำตอบของนักศึกษาคนที่หนึ่ง ผมก็มาที่เมนู Tools แล้วก็ Compare Document ตรงนี้เนี่ยมันจะให้เลือกว่าจะ compare กับไฟล์ไหน ผมก็เลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไป compare กับเวอร์ชันหนึ่ง จากนั้นอ่าเราอาจจะบอกว่าตรงนี้คือจุดที่ต่างอ่าจะพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจแค่นั้นว่าจุดที่ต่างกันจะให้โชว์ว่าอะไร แล้วก็กด compare ใช้เวลาไม่นานครับ ตรงนี้อ่าเรียบร้อยแล้ว ก็กด Open ก็จะเห็นว่ามันจะแสดงนะครับว่าอันนี้คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันสองกับเวอร์ชันหนึ่ง จุดที่ต่างกันคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูเต็มๆ เนี่ยมันจะบอกว่ามีจุดต่างตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเราดูแล้วโอเคนักศึกษาไม่น่าจะลอกกันก็ไม่เป็นประเด็น แต่ถ้าเกิดว่ามันเหมือนกันเป็น paragraph แบบนี้น่าจะเกิดจากการ Copy แน่นอน นะครับ อย่างที่บอกการจัดสอบออนไลน์มันคงยากในการควบคุมตรงนี้ แต่ว่าเครื่องมือตรงนี้จะพอช่วยเราได้ เอาผมขอสาธิตอีกตัวหนึ่งกรณีที่จะให้นักศึกษาเนี่ย ตอบในรูปแบบที่เป็นการวาดภาพนะครับ ก็ให้นักศึกษาใช้เครื่องมือนี้ครับ ตัว drawing นะครับ ก็ เป็น D R A W I N G S นะครับ ตัวนี้วิธีการหลักการทำเหมือน Google Doc ครับ ใส่พิมพ์ชื่อรหัสนะครับ รหัส นักศึกษา ชื่อนามสกุลอะไรก็ว่าไป จากนั้นให้นักศึกษาใช้เครื่องมือนี้ครับ Scribble ตัวนี้ แล้วก็วาด สมมติจะวาดภาพสี่เหลี่ยม วาดภาพอะไรนะครับ ก็วาดไป นะครับขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้นักศึกษาแชร์ก่อน Get shareable link เหมือนเดิมครับ ปรับเป็น edit แล้วก็ copy link นะครับ ให้กับอาจารย์ นะครับ อาจารย์ก็เอามาเปิดดู นะครับพอนักศึกษาวาดอะไรอยู่นะครับ ทางอาจารย์เนี่ยก็จะเห็นไปด้วย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับการที่จะให้นักศึกษาตอบโดยวาดเป็นรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของเราคือเราก็จะ สอบเป็นข้อๆไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆบอกโจทย์ แต่ก่อนที่จะบอกโจทย์นักศึกษาเนี่ยต้องเตรียมกระดาษคำตอบให้เรียบร้อยก่อน ให้นักศึกษาแชร์ตัว Document มาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเห็นกระดาษคำตอบของนักศึกษา แล้วก็ใช้วิธีการอย่างที่ผมอธิบายให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็ดู Version History ก็ได้นะครับ หรือถ้าเป็น Word เมื่อกี้นะครับ หรือเป็นตัว Document เมื่อกี้สามารถ compare ได้ด้วย นะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะนำเสนอแนวทางประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ได้บ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณครับผม